องค์ชายทรงเป็นห่วงประชาชนที่ตากฝนรอต้อนรับเสด็จ และท่านยังทำสัญญาณที่พระหัตถ์ขวาบอกสู้ๆ ดูสายตาพระองค์มองประชาชนด้วยความห่วงใย ทำเอาทุกคนเห็นพ้องต้องกัน องค์ทีท่านจะรู้ตัวไหมคะว่าสายตาท่านทำให้ประสบนิกรอย่างเราซาบซึ้งจนน้ำตาไหล ท่านดูอ่อนโยนมาก เนื่องในวันนวมินทรมหาราชที่ผ่านมาในหลวงและพระราชินีพร้อมเจ้าฟ้าทีปังกร ได้เสด็จพระราชดำเนินไปงานพระราชพิธีที่แม้ฝนตกหนักแค่ไหน พระองค์ทั้งสามก็ไม่หวั่นไม่เลื่อนกำหนดการ
พระราชกรณียกิจหนักหน่วงเหน็ดเหนื่อยปานได้ไม่ท้อ
เพราะเป็นห่วงคนที่มารอต้อนรับ โดยเฉพาะพระราชินีที่สวยสง่ามาแต่ไกล พร้อมยิ้มสู้ทุกสถานการณ์จนทุกคนแห่บอก ฝนจะตกแดดจะออกรอยยิ้มของพระราชินีไม่เคยจางหายจริงๆ แถมยังงดงามเป็นที่สุด ด้านประชาชนก็เฝ้าคอยด้วยความจงรักภักดี
ต่อให้กาลเวลาจะผ่านไปนานเพียงใดแต่
จนหลุดโฟกัสไปเห็นช็อตเจ้าฟ้าทีปังกรลงจากรถแล้วหันไปรีบประคองพระบิดาลงตามก็เป็นภาพที่อบอุ่นหัวใจท่านโตเป็นหนุ่มจนดูแลเสด็จพ่อได้แล้ว แถมดูสุขุมขึ้นมากโมเมนต์นั่งนิ่งๆแล้วแอบสังเกตว่าถูกฝนไหมท่านก็น่าเอ็นดูจนสาวๆแห่บอกทรงหล่อมากเลยเพคะทำเอานึกถึงภาพตอนท่านยังเล็กๆที่เวลาออกงานทีไรท่านยังคงติดเล่นตามประสาเด็กผู้ชายจนถูกพี่สาวอย่างพระองค์พาปามอยู่บ่อยๆแต่ก็เป็นความสัมพันธ์ที่น่ารักมาก คนดูแอบยิ้มตามตลอดตัดภาพมาตอนนี้องค์ชายวินัยเป๊ะมากยิ่งกว่าทหารเลยก็ว่าได้นี่แหละถูกเลี้ยงให้เติบโตเป็นใหญ่แค่อยู่นิ่งๆท่านก็ดูมีสง่าราศีสุดๆอย่างโมเมนต์ตอนท่านใส่เสื้อยืดกางเกงยีนไปพบปะชาวบ้านพร้อมเผยแพร่ความรู้ก็ดูจริงจังเป็นการเป็นงานมากทรงหล่อเท่ยิ่งตอนพระองค์ถือกล้องถ่ายรูปก็ระไม้คล้ายพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าเลยยิ่งไปกว่านั้นท่านยังเป็นกันเองไม่ถือตัวกับชาวบ้าน
รักฝังตรึงใจในหัวใจ
หลักฐานคือภาพที่นั่งบนเสื่อพูดคุยกับป้าป้าพร้อมบอกสามารถถ่ายผมลง TikTok Facebook ได้นะก็น่ารักมาก
สามารถเฮ็ด เฟซบุ๊กลง TikTok ได้นะ
รับรู้ได้เลยว่าท่านกำลังลดช่องว่างระหว่างราชวงศ์กับชาวบ้านทำให้ทุกคนเทใจรักเป็นอย่างยิ่งจนบอกได้ว่าเจ้าฟ้าทีพังกรเจริญรอยตามความสง่างามของในหลวงรัชกาลที่เก้าและรัชกาลที่สิบเป็นอย่างดี
เป็นข้ารองบา